สวัสดีครับผม ผมอาจารย์อาร์ตนะครับผม อยู่ในช่องอาจารย์อาร์ตพาม่วนอีกเช่นเคยครับผมนะครับมื้อนี้เดี๋ยวพามาสอนลายเลาะบ้านนะครับผม อ่าลายเลาะบ้าน อันดับแรกตั้งสายเป็นมีลามีครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า มาครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะครับผม ได้เดี๋ยวผมเล่นให้เบิ่งก่อนนะครับผมคร่าวๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่า มาเบิ่งโน้ตตัวแรกครับผม <coughs> ตัวแรกเราสิดีดลาสายเปล่าก่อนครับ ลาลา อ่า ลาลาลาโดลามี ลาลาลาโดลามีเรมีโดมี ลาลาลาโดลามีเรมีโดมีเรซอนเรมี อ่า ดีมากครับผม ลาลาลาโดลามี ลาลาลาโดลามีเรมีโดมีเรซอนเรมี อ่า ช้าๆครับ แล้วก็ไปวรรคต่อไปครับผม
แซ่บ กระเดา
ลาซอนลาโดเรซอนเรมี
เจียวสด
อ่า
เจียวสดกับแซ่บ
ลาซอนลาโดเรซอนเรม
จะหยอดอ่อนๆกินหมดีครึ่งหนึงเหรอ
อ่าไปวรรคต่อไปครับผม
โอ้ ย่างแซ่บ
ลามีซอนมีโดมีเรซอนเรมี อ่า บัดนี้ลองร่วมกันเบิ่งก่อนครับผม อ่า มาครับช้าๆครับผม อ่า บัดนี้วรรคต่อไปครับผมสิเป็นตอนลงเลยนะครับผม อ่า ลามีซอนลา โด ลา โดลาเนี่ย โดแล้วก็ดีดสายสองนำนะครับผม โด อ่า โดลา แล้วก็มาดีดลาสาย สาย สายหนึ่งช่องที่สี่ อ่า ดีดโดก่อน แล้วก็เป็นสายสอง แล้วก็ยังมาสายหนึ่งช่องลา อ่า แล้วก็ลา อ่า สิดีดสายสองควบคู่ไปนำนะครับผม
ไปบ้านยังข้าบ่เนี่ย
โด
เอากุญแจว่างไหม
ลาเร ลา โด
เออ แม่จะเอาไล่อันนี้ไปให้
มีโดเรมี อ่าพยายามพยายามฟังเสียงสายสองนะครับพี่น้องพยายามฟังเสียงสายสอง
หาไล่อันนี้
อ่าโดลา โด ลา ลาเรลาโดลามีลาโดเรมี อ่าประมาณนี้ แล้วก็ไปวรรคต่อไป อ่าหลังจากที่เรา ลาเลลาซอนเรมีประมาณนี้ครับผม อ่าลองร่วมกันมาครับจากตรงนี้ อ่าลาซอนเรมี อ่าวันนี้โน้ตต่อไป อ่ามันนี้แต๋วครับผมแต๋วนี่สิควบสายสองไปนำ อ่าแต๋วแรกมาเบิ่งครับผมแต๋วแรกโดควบเร แต๋วลาแล้วก็แต๋วที่สองลาควบโด แต๋วลา อ่า
ผมเสือไป
ควบแต๋วแล้วก็ดีดลาทุกครั้งนะครับผม อ่ามาเบิ่งแต๋วที่สามแต๋วสุดท้ายซอนควบลาแต๋ว อ่าแต๋วแล้วก็ลาสายสองแล้วก็จบด้วยมีนะครับผม อ่า อ่าประมาณนี้ครับผม อ่าแล้วก็วรรคต่อไป ลามีซอนมีโดมีเรซอนเรมี อ่านี่คือวรรคต่อไปนะครับผมหลังจากที่ขึ้นมาจากลูกน้อยนะครับ อ่าลามีซอนมีโดมีเรซอนเรมี อ่าแล้วก็ไปวรรคต่อไป ลาซอนลาซอนฟามี อ่าลาลาดีดลงกันนะครับผม ดีดสลับขึ้นลงขึ้นลงลาซอนลาซอนฟามี อ่าวรรคต่อไปโดโดเรมีซอนซอนซอนเรมี ตรงนี้สิเล่นสองครั้งครับผมโดโดเรมีซอนซอนเรมีโดโดเรมีซอนซอนเรมี อ่าประมาณนี้ครับผม อ่าแล้ววรรคต่อไป ลามีซอนลาโดลาเรลา อ่าตรงนี้สิเล่นสามครั้ง ลามีซอนลาโดลาเรลาโดลาเรลาโดลาเรลา
ล็อก
โดลา
มันบ่ไปดอกบ่ออกไป
ซอนมีอ่าโดลาซอนมีนะครับผม
ล็อกประตูเลยมันบ่ออกไปดอกเดี๋ยวแม่ย่าก่อน
อ่าประมาณนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะครับผม <laughs> โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวมาทวนกันก่อนนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็วรรคต่อไป ลามีซอนเรมีลาโดแตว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 โดลา อ่า ประมาณนี้ครับผม บอกคร่าวๆนะครับ เราก็สามารถแตกลายออกไปได้หลายนะครับผม อ่า ลามีซอนเรมีลาโดแตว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 ลาโดลา แล้วก็จบนะครับผมพี่น้อง มีประมาณนี้นะครับผม อ่า คันว่าบ่เข้าใจหม้องใดคันงงหม้องใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผม คันผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์นะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้สำหรับลาย อ่า ลายอ้อมบ้าน อ่า ลายอ้อมบ้าน โอเคครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ